สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Violence Voyager เป็นเรื่องราวของบ๊อบบี้หรือว่าโรเบิร์ตฮูสตันเด็กชายชาวอเมริกันและก็อัตคุงเพื่อนสนิทที่เดินผ่านป่าไปเยี่ยมเพื่อนที่อยู่อีกฟากของเขาก่อนจะบังเอิญเจอกับสวนสนุกที่มีชื่อว่า Violence Voyager พวกเขาก็เลยหลงเข้าไปเล่นบวกกับความขี้สงสัยของบ๊อบบี้ก่อนจะพบกับความลับที่น่าสะพรึงกลัวของสถานที่แห่งนี้ ระหว่างทางกลับบ้านอัตคุงก็พูดชมบ๊อบบี้ที่ชนะการประดิษฐ์เกมกดที่ตู้มินิมอลที่มีความซับซ้อน ทั้งสองคนก็คุยกันเรื่องจะข้ามเขาไปเยี่ยมเพื่อนเก่าที่มีชื่อว่าทาคาเอกิที่อยู่ในหมู่บ้านหนึ่งในวันรุ่งขึ้น น้องชายของอัตคุงก็เดินตามมาและก็ขอตามเข้าป่าไปด้วย แต่ว่าก็ถูกทั้งสองคนปฏิเสธ เพื่อนๆในห้อง3คนนำทีมโดยเคียวโกะที่เดินมาพูดเยาะเย้ยบ๊อบบี้ที่เคย popular แต่ว่าตอนนี้เขามีเพื่อนเล่นคนเดียว ซึ่งนั่นก็คืออัตคุงและก็ดูน่าสมเพชมากบ๊อบบี้เนี่ยก็เลยปกป้องเพื่อน ส่วนพวกของเคียวโกะเนี่ยก็หนีเข้าป่าไปเล่นตามประสา ในวันรุ่งขึ้นบ๊อบบี้ก็เตรียมของกินใส่กระเป๋า เขาไปดูที่โต๊ะเครื่องมือของพ่อก่อนเจ้าเดเรกที่เป็นแมวบ้านจะโผล่มาเล่นด้วยบ๊อบบี้เนี่ยก็เลยไปเห็นไฟแช็กและก็คิดว่าจะเอามันติดตัวไปด้วย แต่พ่อก็เดินเข้ามาก่อนและก็ยึดไฟแช็กไว้ พ่อบอกว่าจะออกไปทำงาน และก็เตือนว่าอย่าทำอะไรให้แม่ไม่สบายใจล่ะบ๊อบบี้เนี่ยก็เอาชาไปให้กับแม่ที่นอนป่วย แม่ก็เลยถามกับลูกว่าเขาจะไปไหนบ๊อบบี้เนี่ยก็เลยบอกว่าจะไปกับอัดคุงเฉยๆ แล้วก็จะเอาดอกไม้มาให้แม่ด้วยบ๊อบบี้ก็ไปถึงจุดนัดพบก่อนสองเพื่อนรักจะจูงจักรยานเข้าป่าไป พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านของตาเฒ่าลักกี้มังกี้ที่เลี้ยงชิมแปนซีไว้ตัวหนึ่งบ๊อบบี้เนี่ยเกิดปวดฉี่กระทันหัน ก็เลยขอตัวเข้าห้องน้ำของตาเฒ่า และเขาก็ได้เจอกับเจ้าคันจิที่เกาะอยู่บนเพดานส้วมทำให้เขาตกใจอย่างมากก็เลยวิ่งหนี เจ้าคันจิก็กินกล้วยในกระเป๋าของบ๊อบบี้ที่ทำตก อัดคุงได้ยินเสียงของบ๊อบบี้ร้องแตกตื่น ก็เลยกระโจนใส่จนกลิ้งตกเนินเขาไปด้วยกันบ๊อบบี้เนี่ยก็เล่าเรื่องลิงชิมแปนซีที่เจอในห้องน้ำอัดคุงเนี่ยก็เฉลยว่ามันคือสัตว์เลี้ยงของเจ้าของในบ้าน เจ้าของบ้านน่ะกลับมาจากเก็บผักและก็เดินผ่านมา พร้อมกับทักทายอัดคุงที่รู้จักกันก่อน อัดคุงก็เลยจะแนะนำบ๊อบบี้เพื่อนชาวอเมริกันให้กับตาเฒ่าได้รู้จัก แต่ว่าตาเฒ่าเนี่ยก็ชวนพวกเขาเข้ามาที่บ้านก่อน อัดคุงเลยบอกว่าเขาจะเดินข้ามเขาไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่ย้ายโรงเรียนไปเมื่อปีก่อน ตาเฒ่าก็เลยเตือนเด็กๆว่าอันตรายเกินไปนะ และก็ห้ามพวกเขาไว้ อัดคุงเลยตอบตกลงและก็บอกกับบ๊อบบี้ว่าไว้พวกเรานั่งรถไฟไปหาเพื่อนวันหลังดีกว่า ตาเฒ่าก็เลยเตือนว่าถ้าคิดจะไปเล่นในป่าแล้วก็อย่าเดินไปไกลก็แล้วกัน เมื่อลับตาบ๊อบบี้ก็บอกกับเพื่อนว่าเขาจะเดินทางเท้าข้ามเขาต่อ ก่อนจะสังเกตเห็นค้างคาวตัวหนึ่งถูกป้ายทับบ๊อบบี้ก็เลยเข้าไปยกป้ายออก ก่อนนำเจลลี่ที่พกมาด้วยเนี่ยหยอดให้กับค้างคาวกิน ป้ายที่เขาหยิบขึ้นมานั้นมันคือทางบอกไปยังสวนสนุกที่เป็นธีมอวกาศแห่งหนึ่งอัดคุงก็เลยสงสัยเพราะเขาน่ะจำไม่ได้ว่ามีสวนสนุกอยู่แถวนี้ด้วย แต่บ๊อบบี้ก็เดินนำเลี้ยวไปก่อนแล้ว พวกเขาเดินไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำ อีกฝั่งน่ะเป็นป้ายชื่อสวนสนุก Violence Voyager ที่นี่ค่อนข้างจะโทรมมากทำให้อัดคุงน่ะไม่ไว้ใจบ๊อบบี้เนี่ยก็ร้องเรียกหาคนเฝ้า อัดคุงก็เลยเดินหันหลังกลับแล้วก็บอกว่าเห็นไหม ว่ามันน่ะปิดแล้วบ๊อบบี้ก็ทักเพื่อนให้ดูหมาตัวใหญ่ที่อยู่ในกรงอาหารของมันน่ะดูใหม่ทำให้เรารู้ว่ามีคนเฝ้าอยู่ที่นี่แน่เจ้าเดเรกที่อยู่ในกระเป๋าของบ๊อบบี้เนี่ยก็ร้องเสียงดังก่อนเจ้าของสวนสนุกจะเดินออกมาเขาขอโทษพวกเด็กๆที่ทำให้รอนานบ๊อบบี้ก็เลยบอกว่าเขาตามป้ายในป่ามาเจอกับสวนสนุกแห่งนี้เจ้าของก็บอกว่าที่นี่เนี่ยเขาทำเองและก็ดูแลเองแทบทุกอย่างมันก็เลยจะดูโทรมๆหน่อยช่วงนี้กิจการไม่ค่อยดีเพราะไม่ค่อยมีคนมาเล่นแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังอยู่ได้เพราะยังมีงานทำอีกงานหนึ่งพวกเด็กๆเนี่ยก็เตรียมจ่ายค่าเข้าคนละ200 เยนแต่ว่าเงินก็ไม่พอก็เลยคิดจะหันหลังกลับเจ้าของก็เลยทักว่าเดี๋ยวก่อนเขาจะให้สิทธิพิเศษเขาเล่นฟรีถ้าเล่นแล้วติดใจแล้วก็คราวหน้าน่ะก็ให้ชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยพวกเด็กๆก็ขอบคุณเจ้าของก่อนจะเข้าไปเจอกับอุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนก่อนเล่นเจ้าของน่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดวิดีโออธิบายวิธีการและก็กติกาการเล่นให้ดูและก็ให้สาวริลูกสาวของเขาเนี่ยเป็นไกด์เธอบอกให้พวกเด็กๆเนี่ยเอาชุด Voyager ที่อยู่ในกล่องออกมาใส่ก่อนจะเปิดวิดีโอบอกเล่าภารกิจโคเอเกะหรือว่าเจ้าของสวนสนุกแห่งนี้จะเป็นผู้บังคับบัญชาการของ Violence Voyager พวกมนุษย์ต่างดาวน่ะเริ่มโจมตีมนุษยชาติเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วพวกมันน่ะฆ่ามนุษย์มากไปกว่า 80% โดยการฉีดพ่นของเหลวอัลคาไลน์จากมือของพวกมันใส่พวกมันละลายเนื้อของมนุษย์แล้วก็ดูดซึมมนุษย์เป็นอาหารชุด Voyager ที่พวกเด็กๆใส่นั้นจะช่วยป้องกันสารพิษจากศัตรูตอนนี้พวกมันกำลังกบดานในถ้ำผีสิงกระสุนที่ใช้ต่อสู้ศัตรูเนี่ยก็คือน้ำวิเศษที่มีให้เติมตามจุดต่างๆในแผนที่เมื่อดูวิดีโอจบสาวริก็พาเด็กๆไปคลังอาวุธที่มีแต่ปืนฉีดน้ำหลายแบบที่สนามด้านนอกน่ะเป็นสนามต่อสู้จำลองเจ้าเดเรกก็เดินหนีเข้าพงหญ้าไปส่วนอัดคุงก็ยิงปืนฉีดน้ำใส่หุ่นยนต์จำลองก่อนที่มันจะล้มไปโดยง่ายบ๊อบบี้ก็เลยลองใช้ปืนยิงหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งจนล้มไปพวกเขาเดินเข้าไปในป่าและก็เดินไล่ยิงหุ่นยนต์จำลองไปเรื่อยๆจนมาถึงถ้ำผีสิงและพวกเขาก็โดนหุ่นอีกชุดหนึ่งโจมตีก็เลยยิงสวนกลับจนน้ำในปืนหมดพวกเขาเลยเดินทางไปที่สถานีเติมน้ำและก็ดื่มน้ำไปด้วยบ๊อบบี้ได้ยินเสียงประหลาดอยู่ในพงก็เลยตามไปดูก่อนเจ้าเดเรกจะโผล่มาแล้วก็กระโจนใส่เขาก็เลยสังเกตเห็นเด็กสาวคนหนึ่งที่นอนสลบอยู่พอเธอฟื้นขึ้นมาก็ขอน้ำจากเขากินหลังจากเอาน้ำให้เด็กสาวดื่มเธอเล่าว่าเมื่อ3วันก่อนเธอเข้ามาเล่นที่นี่กับแฟนและก็กลับออกไปไม่ได้เธอไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับแฟนหรือเปล่าแต่ว่าเขาน่ะสละตัวเองเพื่อจะให้เธอน่ะได้หลบหนีอัดคุงก็เริ่มกลัวแล้วก็บอกกับบ๊อบบี้ว่าอยากกลับบ้านแล้วบ๊อบบี้ก็คิดจะพาเด็กสาวน่ะออกไปด้วยและก็ถามชื่อเธอเธอก็เลยบอกว่าเธอชื่อโตกิโกะเขาบอกว่าจะพาเธอน่ะย้อนกลับไปออกตรงทางเข้าทั้งหมดก็เลยย้อนกลับไปที่ตึกเด็กสาวก็ตกใจเมื่อได้ยินอัดคุงน่ะตะโกนเรียกชื่อสาวริหลังจากที่ออกมาข้างนอกพวกเขาน่ะก็พบว่าสะพานข้ามแม่น้ำน่ะหายไปหมาของเจ้าของน่ะก็เข้ามาทำร้ายบ๊อบบี้เจ้าเดเรกน่ะก็สู้กลับแทนเจ้านายหมากัดแมวจนเลือดสาดก่อนที่แมวน่ะจะถูกสลัดไปทางหน้าผาสูงหมาตามเข้าไปทำร้ายแมวบ๊อบบี้เนี่ยก็เลยเข้าไปถีบหมาสลบเจ้าเดเรกเนี่ยก็ตกใจแล้วก็หล่นลงหน้าผาตกไปที่ธารน้ำโตกิโกะเนี่ยก็เอาไม้หน้าสามมาตีหมาที่ฟื้นขึ้นมาเพื่อจะให้มันน่ะสลบไปอีกรอบหนึ่งเธอถูกหุ่นยนต์สีขาวแบบในเกมเนี่ยดึงตัวไปบ๊อบบี้กับอักคุงเนี่ยก็เลยวิ่งตามเธอไปจนถึงถ้ำผีสิงก่อนจะเข้าไปหลบหมาข้างในนั้นตอนนี้พ่อของบ๊อบบี้เนี่ยรู้จากแม่ว่าลูกยังไม่กลับบ้านเลยพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูให้และก็สงสัยว่าคงจะเล่นอยู่กับอัดคุงแน่ๆภายในถ้ำผีสิงอัดคุงเนี่ยก็แต่ร้องไห้กลัวผี พวกเขาเห็นชุดคลุมของโตเกโกะตกอยู่ แล้วอยู่ๆพวกหุ่นยนต์ในชุด Voyager สีน้ำเงินน่ะก็เอาปืนมาจ่อบ๊อบบี้และก็อาคุงไว้ พวกมันก็บอกให้ทั้งสองคนน่ะเงียบก่อนจะพาพวกบ๊อบบี้ไปหาเด็กๆที่เหลือในถ้ำที่มีแต่ซากหุ่นยนต์ พวกหุ่นยนต์ก็พากันถอดหัวออก ทางฝั่งของพ่อน่ะก็ตามไปหาบ๊อบบี้ที่บ้านอาคุง ก่อนจะมาเจอเข้ากับน้องชายของอาคุง พอได้เงินน้องชายของเขาน่ะก็บอกว่าบ๊อบบี้กับพี่ชายของเขาน่ะอยู่ในภูเขา น้องชายอาคุงน่ะก็ขอตามพ่อบ๊อบบี้ไปด้วย แต่พ่อของบ๊อบบี้ก็บอกว่าเขายังเด็กเกินไป น้องชายของอาคุงน่ะก็เลยถามพ่อว่ารู้ไหมว่าต้องไปภูเขาลูกไหน พ่อก็เลยเสนอเงินเพิ่มแต่น้องชายของเขาน่ะก็บอกว่าไม่อยากได้เงิน ถ้าไม่พาเขาไปเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมบอกว่าเขาลูกไหน พ่อเลยต้องยอมให้เขาน่ะตามไปด้วย บ๊อบบี้ก็ประหลาดใจที่เห็นพวกของเคียวโกะภายใต้หุ่นยนต์ตัวนั้น เธอบอกว่าเธอหลงเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว และที่ใส่ชุดแบบนี้ก็เพื่อจะอำพรางตัวจากหุ่นยนต์สีขาว พร้อมกับเข้ามาหลบในนี้ที่มันปลอดภัย ก่อนที่เคียวโกะจะเรียกเพื่อนชายของเธอออกมา ที่ร่างกายของเขาถูกทำให้กลายเป็นตัวประหลาด เนื้อตัวของเขามีแต่สีแดง แถมตาข้างหนึ่งก็ปูดออกมาด้วย ดูคล้ายกับตาของพวกหุ่นยนต์ บ๊อบบี้กับอัดคุงเห็นน่ะก็พากันอ้วกแตก เด็กน้อยในกลุ่มก็เล่าว่าเมื่อ10 วันก่อน น้องสาวของเธอน่ะเดินหลงทางเข้ามาที่เขาลูกนี้ และก็หายตัวไป เธอกับพี่ชายก็ขอให้นายกเทศมนตรีน่ะช่วยตามหา แต่ว่านายกก็ไม่สนใจ และก็ยังมีเด็กพื้นที่อีก2คนน่ะหายตัวไปด้วย เมื่อพวกผู้ใหญ่น่ะเพิกเฉย เธอก็เลยขอให้แก๊งเด็กเกเรน่ะช่วยตามหาอีกแรงหนึ่ง แต่พวกนั้นก็หายตัวไปเหมือนกัน เคียวโกะก็เลยบอกให้พวกบ๊อบบี้นั้นใส่หัวของหุ่นยนต์ไว้ เพราะมีใครบางคนน่ะวิ่งผ่านหลังไป เด็กชายในกลุ่มน่ะก็ใช้ไฟฉายส่อง ก่อนถูกหุ่นยนต์สีขาวเล่นงาน มันฆ่าเด็กในกลุ่มไป3คน พวกเด็กๆก็รุมกันฉีดน้ำใส่หุ่นยนต์ตัวนั้น แต่มันก็ไร้ผล หุ่นยนต์เข้ามาบีบคอของอัดคุง แต่บ๊อบบี้เนี่ยก็มาช่วย พวกที่เหลือเนี่ยก็ปีนขึ้นไปหลบ ส่วนทางบ๊อบบี้เนี่ยก็ถูกหุ่นยนต์ดึงลากขาไป อาคุงก็เลยเข้าไปช่วยเพื่อนรัก โดยกระโจนขวางปืนแล้วก็ถูกยิงหัว หุ่นยนต์ก็ตามมายิงบ๊อบบี้ แต่โชคดีที่กระสุนหมด บ๊อบบี้ก็เลยใช้ไม้เบสบอลตีมันซ้ำๆ ก่อนเจ้าของสวนสนุกน่ะจะโผล่มาและก็ยึดไม้ไปพร้อมกับตีเขาจนสลบ ต่อมาหุ่นยนต์สีขาวก็เอาเด็กๆ4คนน่ะมาถอดเสื้อผ้าออก และก็แขวนไว้เตรียมทำอะไรบางอย่าง เจ้าของสวนสนุกก็เรียกหุ่นยนต์สีขาวว่าทาคาชิ และก็บอกว่าพ่อจะเป็นคนจัดการต่อเอง ทำให้ได้รู้ว่าเจ้าของกับหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นพ่อลูกกัน พ่อน่ะก็ดุลูกที่ทำเด็กบางส่วนตาย และก็ประหลาดใจที่หนึ่งในนั้นน่ะเป็นฝรั่งผมทอง เขาไม่เคยจับคนต่างชาติได้มาก่อนเลย และก็สงสัยว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อการทดลองด้วย พ่อก็เลยบอกให้ลูกจัดการกับร่างของคนที่ตายไปแล้ว น้องของอาคุงน่ะก็เดินนำพ่อของบ๊อบบี้มาถึงบ้านของตาเฒ่าลักกี้มังกี้ พวกเขาก็ถามตาเฒ่าว่าเห็นอาคุงกับบ๊อบบี้ผ่านมาแถวนี้ไหม ตาเฒ่าก็บอกว่าเขาเตือนแล้วแต่เด็กพวกนั้นน่ะไม่ฟัง ชายแก่ก็บอกว่าเขาอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่พ่อของบ๊อบบี้ที่ยังหนุ่มอยู่และก็แข็งแรงเนี่ยอาจจะช่วยได้ เขาก็เลยพาพ่อไปที่หน้าผาแล้วก็บอกว่าพวกของอาคุงน่ะคงถูกลักพาตัวไปไว้บนฐานที่ตั้งอยู่ริมหน้าผาแห่งนี้ ตาเฒ่าน่ะก็โทษตัวเองที่ไม่ได้เล่ารายละเอียดให้กับเด็กฟัง พ่อบ๊อบบี้เนี่ยก็บอกตาเฒ่าว่าอย่าโทษตัวเองเลย เด็กก็ดื้อแบบนี้แหละ ชายแก่ก็เลยบอกว่าคนที่มีชื่อว่าโคอิโกะนั้นย้ายมาอยู่ที่ภูเขาแห่งนี้เมื่อหลายปีก่อน และก็เป็นบุคคลที่อันตรายมาก หลังจากกำจัดศพหุ่นยนต์สีขาวหรือว่าทาเคชิเนี่ยก็กลับมาหาพ่อ พ่อได้เห็นแท้งน้ำของลูกชายแห้งก็เลยพาลูกไปในแลบที่มีก้อนเนื้อขนาดใหญ่และก็แท้งน้ำสีแดงแช่ร่างของพวกเด็กๆไว้อยู่เขาให้อาหารลูกที่ออกมาจากก้อนเนื้อก่อนจะพาลูกไปเข้านอนบ๊อบบี้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็พบกับศพของเพื่อนบางส่วนและเคียวโกะเนี่ยก็ยังไม่ตายบ๊อบบี้เลยโดดลงมาจากที่แขวนก่อนจะเอาผ้าน่ะมาคลุมร่างไว้เขาเรียกปลุกให้ทุกคนน่ะตื่นก่อนจะพบว่าอาคุงน่ะตายแล้วเขาวิ่งไปที่ประตูด้วยความแค้นและก็แอบย่องไปที่โถงทางเดินพร้อมกับเห็นรูปครอบครัวของเจ้าของที่นี่พร้อมกับมีใครบางคนน่ะดึงตัวเข้าห้องขังไปทั้งฝั่งของพ่อบ๊อบบี้ก็บอกให้น้องของอาคุงนั้นรออยู่กับตาเฒ่าก็จะปีนหน้าผาไปบ๊อบบี้น่ะอยู่ในห้องขังเดี่ยวกับหุ่นยนต์สีขาวที่มือข้างหนึ่งน่ะเป็นมนุษย์เขาผลักหุ่นยนต์ที่เข้ามาหาออกและมันก็ร้องว่าเจ็บบ๊อบบี้เนี่ยก็ถามว่าพูดได้ด้วยเหรอหุ่นยนต์ตัวนั้นก็จำบ๊อบบี้ได้ก่อนจะบอกว่าเขาคือทาคาเอกิเพื่อนที่บ๊อบบี้และก็อาคุงน่ะจะไปหาตั้งแต่แรกแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อและก็สั่งให้หมอนั่นน่ะถอดหน้ากากออกทาคาเอกินั้นก็บอกว่าเขาไม่อยากให้บ๊อบบี้ได้เห็นใต้หน้ากากเขาก่อนจะให้ดูรอยแผลเป็นที่มือที่บ๊อบบี้กับอาคุงเนี่ยก็มีเหมือนกันทั้ง3คนกรีดเลือดสาบานเป็นพี่น้องกันก่อนที่ทาคาเอกิจะย้ายโรงเรียนบ๊อบบี้ที่รู้ความจริงเนี่ยก็ไปกอดเพื่อนรักและก็เล่าให้กับเขาฟังว่าอาคุงที่ตามมาน่ะถูกฆ่าตายแล้วทาคาเอกิรู้ทันทีว่านั่นคือฝีมือของทาคาชิลูกของเจ้าของสวนสนุกพวกเขาน่ะจับเด็กๆมาให้กับทาคาชิกินเพื่อนของเขาก็เลยเชื่อว่าบ๊อบบี้น่ะสามารถหนีและก็ช่วยแฟนเขาที่มีชื่อว่าโตกิโกะได้บ๊อบบี้บอกว่าเขาน่ะเจอเธอแล้วและก็ไม่รู้ว่าแฟนของเธอน่ะก็คือทาคาเอกิเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเขากับแฟนน่ะมาที่นี่เพื่อแสวงหาความตื่นเต้นเจ้าของสวนก็เลยจับพวกเด็กๆหลายคนน่ะไปตอนแรกก็นึกว่าจะมีแค่เด็กๆจากหมู่บ้านของเพื่อนแต่ว่าตอนนี้มันเอาพวกเด็กๆจากหมู่บ้านของบ๊อบบี้น่ะไปด้วยถ้าพวกเราไม่หยุดมันแล้วก็พวกมันจะฆ่าเด็กๆตายกันหมดทั้งสองหมู่บ้านแฟนของเขาก็ถูกบังคับให้นอนกับทาคาชิตั้งแต่ถูกจับมาที่นี่เธออาจจะถูกพาตัวไปไว้ในห้องนอนของมันก็ได้ทาคาเอกิก็บอกว่าเขาน่ะไม่มีแรงมากพอจะเคลื่อนไหวแต่ว่าจะคอยช่วยเหลือบ๊อบบี้อยู่ห่างๆต่อมาบ๊อบบี้น่ะก็ตามเพื่อนไปห้องนอนของทาคาชิเพื่อนเลยเตือนกับเขาว่าอย่าทำหมอนั่นตื่นตอนที่เขาไปอุ้มโตกิโกะออกมาระหว่างนี้เขาจะช่วยหาทางหนีให้เพื่อนเลยบอกว่าให้เขาน่ะถอดเสื้อผ้าออกเพราะอาจทำให้เคลื่อนไหวตัวได้ไม่ดีนักและก็ให้สวมเสื้อกางเกงในของทาคาชิที่อยู่ในห้องนอนของมันแทนบ๊อบบี้ก็เลยเข้าไปเอากางเกงในมาใส่ก่อนจะย่องเข้าไปทางโตกิโกะแต่ว่าเขาก็เผลอเหยียบของเล่นที่อยู่บนพื้นทำให้ของเล่นน่ะส่งเสียงดังลั่นเขาก็เลยรีบไปอุ้มเธอและกำลังจะหนีก่อนจะไปเจอกับเพื่อนที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสเจ้าของสวนสนุกน่ะรู้แล้วว่าตอนนี้บ๊อบบี้หนีมาและก็จัดการกับเพื่อนของเขาทาคาชิน่ะก็ย่องเข้ามาทำร้ายบ๊อบบี้จากทางข้างหลังและก็จับบ๊อบบี้น่ะทุ่มจนสลบสองพ่อลูกก็เลยนำร่างของเด็กๆรวมทั้งบ๊อบบี้ลงไปแช่ไว้ในแท้งสีแดงทางฝั่งของพ่อบ๊อบบี้เนี่ยก็ตามมาเจอกับฐานลับก่อนจะเห็นเด็กๆถูกแช่ในแท้งสีแดงพ่อก็เลยจัดการช้อนเด็กออกมาได้เกือบทั้งหมดและก็พบว่าหนึ่งในนั้นน่ะเป็นเด็กผมทองหัวของลูกเขาเนี่ยเปลี่ยนไปกลายเป็นหุ่นยนต์เจ้าของสวนสนุกน่ะก็เห็นพ่อที่เป็นฝรั่งก็เลยรู้ทันทีว่านั่นน่ะคือพ่อของบ๊อบบี้ทาคาชิน่ะก็เลยลอบทำร้ายพ่อของบ๊อบบี้แต่พ่อก็สู้กลับและก็ตีทาคาชิจนเขาน่ะหงายลงไปในแท้งเจ้าของที่นี่น่ะก็เลยโดดตามไปช่วยลูกพ่อก็เลยเข้าไปอุ้มบ๊อบบี้น่ะหนีและบ๊อบบี้เนี่ยก็ได้สติขึ้นมาแล้วก็ถามพ่อว่านั่นพ่อหรือเปล่าตอนนี้เขาน่ะเจ็บระบมไปทั้งตัวเลยพ่อก็เลยบอกว่าจะพาลูกไปโรงพยาบาลก่อนจะเปิดประตูออกมาเจอกับหน้าผาเขาก็เลยจัดการโยนบ๊อบบี้เนี่ยไปข้างล่างแล้วก็คิดจะต่อสู้กับสองพ่อลูกเจ้าของสวนสนุกบ๊อบบี้ที่ฟื้นขึ้นมาน่ะก็เห็นร่างของพ่อถูกโยนตามลงมาด้วยเขาร้องไห้กอดศพพ่อและก็หยิบไฟแช็กของพ่อมาเก็บไว้ทาคาเอกิที่ร่างขาดครึ่งท่อนและก็ใกล้จะตายน่ะก็ร้องเรียกให้บ๊อบบี้มาทางนี้ เขาขอโทษที่ทำให้บ๊อบบี้น่ะถูกจับและก็ถูกเปลี่ยนร่างบ๊อบบี้เนี่ยก็เลยบอกกับเพื่อนว่าอย่าโทษตัวเองเลยเขาเลือกทำแบบนี้เองเพื่อนก็เลยชี้ไปที่ศพที่นอนขวางประตูท่อและก็บอกว่านั่นน่ะคือทางออกศพที่นอนอยู่ก็คือศพของอักคุงเพื่อนก็เลยบอกให้นำศพของอักคุงนั้นมาไว้ข้างๆและก็ขอให้บ๊อบบี้เนี่ยบอกแฟนสาวของเขาว่าเขาตายไปแล้วต่อมาบ๊อบบี้ก็ออกมาจากท่อระบายน้ำโผล่ไปที่ริมแม่น้ำเจ้าคันจิลิงตัวนั้นน่ะก็มาเจอและก็ลากเขาไปที่บ้านของตาเฒ่าหลังจากที่บ๊อบบี้ฟื้นขึ้นมาตาเฒ่าก็บอกให้เขาใจเย็นลงก่อนตอนนี้เส้นประสาทในตัวของเขาน่ะถูกเปิดออกทั้งหมดทำให้เจ็บปวดสุดๆบ๊อบบี้ก็เลยบอกว่าพ่อเขากับอักคุงน่ะตายแล้วเขาก็เลยถามหากางเกงในที่เขาสวมมาด้วยตาเฒ่าเนี่ยก็เลยดูกางเกงในที่มีชื่อของทาคาชิก่อนตัดสินใจแชร์เรื่องราวของสวนสนุกแห่งนั้นพ่อของทาคาชินั้นเอาแต่ทำวิจัยจนไม่มีเวลาดูแลลูกตาเฒ่าเนี่ยก็เลยอาสาช่วยเลี้ยงเขาให้เป็นบางครั้งวันหนึ่งขณะที่ทาคาชิเดินกลับบ้านเขาก็ถูกหมีป่าฆ่าตายและเรื่องนั้นน่ะก็เป็นอุบัติเหตุเจ้าของสวนสนุกน่ะก็เลยนำร่างของลูกชายไปทดลองจนสามารถชุบชีวิตลูกชายขึ้นมาได้ตอนแรกตาเฒ่าก็ตื่นเต้นที่เด็กฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่ว่าเด็กคนนั้นก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมบ๊อบบี้เห็นเจ้าเดเรกที่ยังรอดชีวิตเดินเข้ามาในห้องก็รู้สึกดีใจชายแก่น่ะบอกว่าเจ้าคันจิเห็นมันนอนสลบอยู่ริมแม่น้ำก็เลยช่วยไว้บ๊อบบี้เนี่ยก็เลยขอบคุณเจ้าลิงนั่นชายแก่ก็เดินเข้ามาพร้อมกับหัวของหุ่นยนต์เสื้อเกราะและก็รองเท้าบูทที่เจ้าคันจิหามาได้มันคือขยะที่ลอยตามน้ำมาจากสวนสนุกและนี่อาจจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวของบ๊อบบี้ได้เมื่อสวมเกราะที่มันรัดแน่นเจ้าค้างคาวนะก็โผล่มาจากใต้เตียงและก็เลียของที่เสียไหลออกมาจากส่วนเท้าของบ๊อบบี้ชายแก่บอกว่าบ๊อบบี้ตอนนี้เขาน่ะโชคดีที่มีเพื่อนสัตว์คอยช่วยเหลือก่อนจะพาบ๊อบบี้ไปดูห้องเก็บของใต้ดินและเขาก็จัดการสร้างชุดเกราะอันใหม่ให้กับตัวเองเพราะว่าเรื่องงานฝีมือเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาถนัดมากๆบ๊อบบี้ก็ซ้อมทำลายล้างเป้าหมายโดยปืนที่ดัดแปลงมาจากไฟแช็กของพ่อหลังทำเกราะเสร็จ6วันต่อมาเขาน่ะก็เดินทางไปที่เดิมพร้อมกับเพื่อนสัตว์เมื่อปีนไปยังฐานข้างบนเขาก็เจอกับสุนัขของเจ้าของสวนเจ้าเดเรกก็เลยเข้าไปทำร้ายหมาและก็กัดหูมันจนขาดพวกเขาปีนเข้าไปในถ้ำผีสิงก่อนเจอเข้ากับร่างของเคียวโกะที่ถูกเหล็กปักตายอย่างน่าสยองพร้อมกับเพื่อนอีก2คนต่อมาบ๊อบบี้กับพรรคพวกนั้นก็ไปโผล่อีกห้องหนึ่งและก็เจอกับซารีในห้องนั้นพร้อมกับหุ่นยนต์ขนาดยักษ์บ๊อบบี้ก็เลยเข้าไปขู่ฆ่าเธอเธอก็เลยบังคับหุ่นยักษ์เข้ามาทำร้ายพวกของบ๊อบบี้เขาพยายามจะเผาหุ่นแต่ก็ไม่สำเร็จก่อนถูกบีบจนอ้วกแตกเจ้าลิงเนี่ยก็เข้าไปช่วยบ๊อบบี้แต่ว่าก็โดนเตะกระเด็นค้างคาวเนี่ยก็ไปป่วนซาริทำให้เธอไม่สามารถจะบังคับหุ่นยักษ์ได้ก่อนที่หุ่นยนต์นั้นจะล้มลงซาริคิดจะหนีแต่ก็ถูกบ๊อบบี้เนี่ยถีบหลังเธอหยิบท่อนเหล็กขึ้นมาจะตีบ๊อบบี้และก็แทงเขาที่ท้องบ๊อบบี้ก็เลยจัดการปล่อยสารอัลคาไลน์จากฝ่ามือและก็ฉีดใส่เธอจนตายต่อมาเขาเนี่ยก็ดึงท่อนเหล็กออกและก็ใช้เทปกาวพันแผลไว้ก่อนจะเข้าไปไขประตูและก็ถึงห้องแลบที่ทาคาชิรออยู่โตกิโกะที่ถูกตรึงร่างไว้ก็ถามว่าเขาคือเด็กฝรั่งใช่ไหมสัญญาณเตือนก็ดังขึ้นก่อนเจ้าของสวนสนุกเนี่ยจะโผล่มาแล้วก็บอกว่าทาเคชิลูกของเขาน่ะจะต้องแต่งงานกับโตกิโกะแล้วก็มีชีวิตใหม่บ๊อบบี้ก็เลยใช้ท่อนเหล็กเนี่ยพุ่งเหลาใส่ก้อนเนื้อประหลาดนั่นเพื่อจะปลดปล่อยพวกเด็กคนอื่นออกมาก่อนที่เหล่าเด็กๆจะมารุมทำร้ายพ่อของทาเคชิและก็จัดการเผาแม่ที่เป็นแหล่งอาหารทิ้งบ๊อบบี้เนี่ยก็ต่อสู้กับทาคาชิก่อนจะพ่นสารใส่และก็ใช้ท่อนเหล็กทุบตีพร้อมกับปักทาคาชิติดกับผนังก่อนที่เขาจะอุ้มโตกิโกะเตรียมหนีแต่ว่าทาคาชิเนี่ยก็ยังไม่ตายมันก็เลยเข้ามาทำร้ายบ๊อบบี้และก็เตรียมใช้ปืนยิงเขาก่อนเจ้าเดเร็กเนี่ยจะเข้ามากัดขา เจ้าค้างคาวก็ขี้รดหัวทากาชิก่อนโดนปืนยิงใส่ เจ้าลิงน่ะก็เข้ามาลอบทำร้ายทากาชิก่อนถูกเหล็กแหลมที่ซ่อนในมือของเขาน่ะแทงตาย บ๊อบบี้น่ะก็เลยขอบคุณพวกสัตว์ก่อนจะฉีดสารอัลคาไลน์ใส่ทากาชิจนเขาตายคาที่ พ่อของทากาชินั้นก็ไปดูศพลูกพร้อมกับกดปุ่มระเบิดฆ่าตัวตายพร้อมๆกันบ๊อบบี้โตกิโกะและก็เด็กๆที่กลายร่างแล้วบางส่วนก็รอดชีวิตกลับมาโตกิโกะก็เลยพาบ๊อบบี้ไปส่งที่บ้าน โดยที่เขานั้นได้นำดอกไม้ติดมือไปฝากแม่ด้วย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมนะครับอยากจะพูดสั้นๆว่ามันคือหนังหรือว่าแอนิเมชันนะครับที่ควรค่าแก่การดูอย่างยิ่งเลยนะโดยเฉพาะใครที่สนใจสไตล์แอนิเมชันแบบนี้นะฮะที่มันสร้างขึ้นมาจากกระดาษต้องไปหาเรื่องนี้มาดูเลยเพราะมันได้สร้างความสยองขวัญมหัศจรรย์และก็เหนือความคิดของเราอย่างมากเลยนะเพราะถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้มันจะรุนแรงแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าภาพที่เราได้ดูเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงอะไรเลยไม่ว่าภาพนั้นนะฮะจะโหดร้ายแค่ไหนมันก็คือสิ่งที่ทำขึ้นมาจากกระดาษทุกอย่างมันก็เลยดู soft ลงไปหมดเลยถึงแม้ว่าในเรื่องเนี่ยจะมีเด็กก็ตามส่วนทางฝั่งของเนื้อเรื่องเนี่ยก็เข้าใจง่ายนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ดูง่ายมีสไตล์และก็สนุกอย่างมากเลยสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.7 คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 86% และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ